หลังจากที่ Kia EV6 ประสบผลสำเร็จหลังการเปิดตัว ซึ่งมียอดสั่งจองในยุโรปมากกว่า สามหมื่นสามพัน คัน เติบโตกว่าแผนธุรกิจที่ทางค่ายวางเอาไว้มากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่าสุด Kia ไม่ได้หยุดความสำเร็จไว้แค่นี้ เนื่องจากว่าทางค่ายนั้นเตรียมรถยนต์ไฟฟ้าอีก สอง รุ่น สำหรับใช้เปิดตัวทำตลาดในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้า ซึ่งรุ่นต่อไปที่จะถูกเปิดตัวนั้นจะเป็นรุ่นที่เล็กกว่า EV6 โดยจะใช้ชื่อว่า Kia EV4 พร้อมกับแผนเปิดตัวในปีหน้าและวางจำหน่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับ Kia ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเกาหลีได้จดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าตั้งแต่ อี วี หนึ่ง ถึง อี วี เก้า โดยรุ่นต่อไปที่จะถูกเปิดตัวนั้นจะเป็นรุ่น อี วี สี่ ที่ใช้แพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี เช่นเดียวกันกับ อี วี หก แต่จะมีการลดขนาดฐานล้อลงเล็กน้อยซึ่งคาดว่าตัวรถนั้นจะมีขนาดใกล้เคียงกับรุ่น Sportage ที่ทำตลาดในยุโรป และหลังจากที่รุ่น อี วี สี่ ออกสู่ตลาดแล้ว Kia จะมุ่งไปพัฒนารถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาด สาม แถว ที่มีตัวถังขนาดใหญ่กว่ารุ่น อี วี หก ซึ่งในรุ่นนี้อาจจะใช้ชื่อว่า อี วี เจ็ด หรือ อี วี แปด ในส่วนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นอาจจะถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม และจำหน่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ และสำหรับ Kia EV4 และอีกหนึ่งรุ่นที่ใหญ่กว่านั้นจะถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี นั่นหมายความว่าทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมอเตอร์คู่ และความจุของแบตเตอรี่ระหว่าง ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยระบบส่งกำลังแบบ Dual Motor นั้นจะให้กำลังรวมราว สามร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แต่หากเป็นระบบ Single Motor นั้นพละกำลังรวมก็จะอยู่ที่ราวๆ สองร้อยยี่สิบหก แรงม้า ที่สามารถเดินทางได้ไกล สามร้อย ไมล์ หรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และด้วยแพลตฟอร์มและสถาปัตยกรรมแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้น รองรับแรงดันไฟระดับ แปดร้อย โวลต์ นั่นจะทำให้ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบแปด นาทีเท่านั้น เมื่อชาร์จกับสถานีชาร์จ ดี ซี ขนาด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และสามารถให้ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง ห้า นาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตามทาง Kia ได้บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าทุกคันของค่ายนั้นอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ แปดร้อย โวลต์ทุกคัน ซึ่งทางค่ายนั้นจะพิจารณาจาก segment ของรถ และพื้นที่ให้บริการว่าพร้อมสำหรับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ แปดร้อย โวลต์หรือไม่ หากสถานีชาร์จไม่พร้อม ตัวรถจะถูกใส่เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ สี่ร้อย โวลต์ของค่ายแทน ซึ่งน่าจะช่วยลดต้นทุนของรถลงได้อีกเล็กน้อย สำหรับ Kia นั้นเป็นหนึ่งค่ายที่มีนโยบายผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มที่ โดยทางค่ายมีแผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่น ภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดย สอง รุ่นถัดไปนั้นจะเป็นรุ่น อี วี สี่ และ อี วี เจ็ด หรือ แปด ซึ่งข้อมูลที่แน่ชัดของการเปิดตัวว่าจะเป็นรุ่นไหนก่อนนั้น หากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง